สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆ ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้าๆ กับหนองนี่ครับ ชลประทานห้วยเชียงหำนี่แหละครับ แถวบ้านหนองบัวครับ ตำบลนาเลิง อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลครับ นี่ หมายสวยๆ ปกติหมายนี่ คันน้ำบ่ท่วมนี่ครับ มันสิมีหญ้า มีผือ มันสิฮกกว่านี้ครับ ปีนี้ก็สิแปนจักหน่อยนะครับ ให้เบิ่งรอบๆ แปนจักหน่อย นี่ครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ หลังจากเมื่อคืนเฮามายามเบ็ดไปแล้วครับผม เมื่อคืนได้หกโต เจ็ดโตกับกบ เช้านี่ก็มาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง รอบเช้านี่ก็จักสิเป็นจั่งใดครับผม มากับสมุนนี่ครับ ซิง เนี่ย เอานี่ มานี่ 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 โอ้ย ยังไม่ตื่นยังเด่นนี่ มากับสมุนคือเก่า ตัวหนึ่งหาเลาะอยู่นำหมู่นั่นแหละครับ หาไล่นกไล่หนูไปตามภาษาครับ <laughs> แล่นไปใส่นี่ โอ้ย นี่ครับ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย ฮอดหม่องนั้น ฮอดหม่องนั้น เหยื่อเบิดครับผม <laughs> เลาะไปทางพุ้น เหยื่อบ่มีเลย โอ้ กะไปพี่น้องเบิ่ง ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับ นี่ครับ ยามตั้งแต่ทางนี้ไปเลย ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นครับ หลังแรกก็บ่ถืกครับผม กับบรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ครับ เงียบกริบ นี่เฮายามทางนี้ไปก่อน ไปพุ้นครับ สุดหม่องท่อพุ้นละ <laughs> โอ้ หลังข้างหน้าว่ามันปลาอยู่นะครับ ขาวๆ แม่นอีหลีครับผม มาตายเนาะ นี่ครับผม คอ ตายครับตัวนี้ มาแล้วครับ ตอนเช้าเฮาตัวแรก <laughs> เป็นปลาค่อ ตายครับผม กินเข้าไปลึกตัวนี้ ตัวนี้ นะครับ เก็บก่อนครับ นี่ครับผม ปลาค่อนี่ ส่วนใหญ่ผมได้ไป ซุมได้ไปหลายๆ นี่ ไปเฮ็ดแดดเดียวไว้ครับ เฮ็ดตากแดดไว้ ผู้เฒ่าเพิ่นมักแบบว่าปิ้งหรือว่าทอดครับผม เพิ่นมักจั่งซั้น <laughs> เฮ็ดแดดเดียวไว้ บ่ายข้าวเพิ่นว่าแซ่บ กินกับข้าวกับแจ่ว ได้แจ่วบองแฮ่งเข้ากันครับ แปตากแดดเบิดเลยครับ คันเฮาบ่ได้กินสดมัน หลังนี้บ่ถืก โอ้ย ปลาเข็งน้อย ครับ น้ำมันก็สินิ่งๆ นะครับ ยามมื้อเช้า เอ้า สิเป็นจั่งใดพี่น้อง สิได้พอสองโตบ่ <laughs> เลาะนี่ก็เป็นตาลุ้นอยู่ครับ แต่ว่าหม่องวิดโค้งไปทางนั้น มันบ่มีเหงื่อ <laughs> มันร้อนเบิดครับมื้อคืน ย่างเลาะเบิ่งซื่อๆ ก็เอาแต่โตมันถืกไป แถวนี้ยังบ่ได้เสียบเหงื่อไว้อยู่ นี่ก็บ่ถืกครับ เหงื่อมันบ่ค่อยยั่งดอกครับ บางเทื่อปลา เขาเอิ้นว่าปลาตอดกิน บ่แม่นปลาข่อกับปลาแนวอื่นครับ ปลาน้อยบางเทื่อมันเห็นก็ตอด มา มาแล้ว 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 ไปไสล่ะตัวหนึ่ง มาละ น้องไปไส โอ้ย นะ เหลือแต่เพิ่นซิ่งครับ เพิ่นบิ๊กลอยเมือบ่ ไปไสบ่เพิ่นนี่ เลาะไปทั่วเลย อันนี้ก็บ่ถืกครับ ห่วย เป็นแนวนี้ครับ ตอนเช้า ตอนเช้าคือเป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง เฮ้ย เก็บเบ็ดก่อนครับ หลังนี้ผมว่ามันถืกปลาอยู่ครับ เพราะว่าเบ็ดมันตีงนั่นแม่นอีหลีครับ นี่ครับผม โอ้ย มา นี่ครับผม มาแล้ว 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 โอ้ย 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 ของดีแท้ ตอนเช้าตัวน้อยกว่าตอนค่ำ ปลาตอนเช้านี่ตัวบ่ใหญ่ครับผม ตอนค่ำเขามายามเมื่อคืนตัวใหญ่เนาะ สองตัว สิได้ตื่มกันอยู่ดอกครับผม กับตอนแลง สิได้จักตัว <laughs> ตอนเช้าเหงื่อบ่มีนี่ เอ้า พี่น้องเบิ่ง น้องเบิ่งเช้าๆ ครับ เช้าๆ มันสิมีคืออายหมอกขึ้นนำฮิมน้ำนะครับ นำไปนี่ครับ อากาศดีๆ ครับ ตอนเช้าๆ นี่ อากาศนี่สุดยอดแล้วครับ ครับ อากาศแบบบริสุทธิ์เลยครับ บริสุทธิ์ผุดผ่อง โอ้ หลังนี้มีฮอยดึงครับ บ่อยู่ เบิ่งเนี่ยครับผม นี่มันมาเกี่ยวเขานี่ บ่อยู่ บ่อยู่กะ เอ้า นี่เด้เพิ่นนี่ โอ้ หลังข้างหน้ามีปลาถืกครับผม หลังข้างหน้าปลาถืก นั่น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  โอ้ย ตัวปลาแม่ ตื่นมาหันแล่นลุนลันลุนลัน นี่เอ้ย รอบเช้านี่ โตบ่ใหญ่ครับผมนี่ เอา บ่ใหญ่ก็ได้การอยู่ดอกครับ นี่ครับรอบเช้า พี่น้องเห็นตะเว็นกำลังขึ้นบ่ครับ พู้น อากาศตอนเช้าดีครับผม ปลาสิดีบ่ ผมกะเลาะเบิ่ง ฮอดเลาะๆ นี่ เลาะทางนั้นก็สิอาจสิย่างไกลไปเลยครับ เพราะว่ามันบ่มีเหงื่อ <laughs> สิบ่ถืกดอก เหงื่อบ่มีถืกก็สิงึดหลายอะครับ ลุ้นเลาะนี่ไป เลาะนี่พอเสียบเหงื่อไว้อยู่ครับ นี่ครับ หลอนก่อน หันที่ได้ยินเสียงปลาสวบอยู่นี่ สวบอยู่เบ็ดคือสวบไสครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ คือจั่งสวบ คือจั่งสวบบัว บ่แม่นครับผม เบ็ดเฮาอยู่นี่ บ่มีเหงื่อหยัง มันสวบอยู่หั่น สวบอยู่หม่องนั้น หนองกว้างอยู่เด้ครับ หนองนี่ นี่ครับ ปกติอะ คันมันมีหญ้า มันขอบๆ มันสิเขียวงาม แล้วเป็นป่าใส่เบ็ดนี่ ใส่เบ็ดนี่สิแบบดี ดีคือกันครับ ถืกดี เบ็ดโฟมเฮาก็ใส่ได้ อันนี้ใส่บ่ได้ครับ มันสิลอยไปทั่ว ปีนี้หอยก็บ่มีเลยครับ เชอลงเชอรี่นี่ก็บ่มีเด้ คุปีนี่ยังมีครับนี่ คุปีนี่มันสิมีหญ้ามีหยังอยู่นี่ มันสิมีหอยครับ ยามมื้อเช้านี่ ห่างหามันสิมีหอยอยู่ ปีนี้ผม เนี่ยครับ ปกติเช้าๆ มันสิมี นี่ผมทันได้เห็นจักหน่วยอยู่ครับ <laughs> หอย หอยก็บ่มี ใกล้สิฮอดหม่องที่เฮาเบิดเหงื่อแล้วครับ อ่ะ เบิ่งอันนั้น นี่ครับ เบ็ดมันบ่ถืกเพิ่มเลยครับ โอ้ย คือบ่ถืกเพิ่มเนาะ เสียบอย่างลึกนะครับ ย่านมันถอน มันถอนบ่ค่อยของไปเลยเด้ มันตัวใหญ่ มันบ่ใหญ่อีหลีก็อยู่อยู่ครับ บ่ถอนดอก บ่ถืกเพิ่มเลยครับ โอ้ย ย่านแต่แค่นี้ครับ เบิดเลยได้มองเข้าถ่ายเหงื่อไปครับ นี่หลังสุดท้ายแล้ว ก็ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆครับ ขามันมีอยู่สองสามหลังที่มันบ่หลอน ขามันถืกเนี่ยพี่น้อง มัน <coughs> บ่ถืกอีหลีครับ ผมกู้เบ็ดเบิดแล้ว ก็สิได้แค่สามตัวนี่แหละ เช้านี่ นี่ครับ สมุนผมยืนสำรวจ นี่ครับ ปลาค่อสามตัวเช้านี่บ่ใหญ่ครับ มื้อคืนนี่ได้ตัวใหญ่อยู่ คืนนี่ใหญ่กว่านี้อยู่ ตอนเช้านี่ตัวน้อย <coughs> สามตัวกับเบ็ด 40 หลัง คืนนี้เฮาได้หกเจ็ดตัวกับกบครับผม มันบ่มีเหงื่อถ่ายไว้ มันก็เลยถืก เขาเอิ้นว่าถืกบ่ดี เพราะว่าบางหลังเหงื่อผมเบิด ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายครับ สรุปผลงานกันครับ นะครับ ให้เบิ่งตอนเช้าๆนำครับพี่น้อง จะได้เห็นบรรยากาศงามๆนำกันครับตอนเช้าๆ ก็เลยว่าตอนเช้าๆมายามให้พี่น้องเบิ่งนำก่อน ได้บ่ได้ก็อย่าว่ากันครับ เพราะตอนแลงเฮาได้ไปแล้ว <laughs> ครับผม มื้อนี้ตอนเช้านี่ครับ ได้สามตัว สามตัวครับ สามตัวก็บ่ใหญ่ปานใด รอบค่ำน่ะตัวงามอยู่ครับ ตัวใหญ่อยู่ กับเบ็ด 40 หลัง ก็ตอนเช้าก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำครับ เพราะว่าตอนกลางคืนก็สิบ่เห็นบรรยากาศสวยๆนำกันครับ ยามมื้อเช้านี่ครับ อากาศมันก็สิดีครับ ก็อยากให้เห็นพี่น้องเห็นธรรมชาติสวยๆ อีสานบ้านเฮานำกันครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ มาล่ะมา เร็ว